สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับน้องๆครับพี่ตอนนี้ก็อยู่นี่ อยู่แถวเทือกเขากิฟฟินนะเจอเจ้ากิก้าตัวสีค่อนข้างจะสวยเลยตัวสีแดงดำเลยนะครับ เลเวลก็เลเวล11นะ โอเคเลเวลค่อนข้างจะกลางๆเดี๋ยววันนี้ พี่ก็จะเอาเจ้ากิก้า พี่จับมาแล้ว4ตัวนะ เอามาลุยกับเขานั่นแหละ โอเค พี่ก็เอาแท่นวาร์ปมาแท่นชุบแล้วแหละ เดี๋ยวเราตั้งแท่นชุบไว้ตรงไหนดี โอ้มีทีเล็กอยู่ตรงนี้เนาะ เอาแท่นชุบไว้ เอาแถวนี้แล้วกันเนาะ โอเคเอา ตรงซอกนี้แหละไกลทีเล็กหน่อย โอเคจอดเลย ห่างอยู่ โอเคครับ เราเตรียมแท่นชุบแล้วก็ชิปมานะ วางแท่นชุบ เฮ้ยทำไมวางไม่ได้ เอ้ย ทำไมวางไม่ได้อ่ะวางทำนี้ได้นะ โอเค เราก็ตั้งเลยเนาะตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการชุบเจ้า กิก้ากันเลยอันนี้ตัวเลเวลสูงชุบเลย แวบมาแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ใส่อานให้เขาเลยเนาะ อานอย่างดีไปอานสีม่วงนะ ใส่เลยแล้วก็ ออกมา รอแถวนี้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวบังกัน โอเคโอ้กระโดดมาเจ็บอุ้ยทีเล็กมาใกล้ๆเฉยเลย เอาไงดี กีก้ามาจัดการทีเล็กเจ้าตัวนี้หน่อยดิ สั่งโจมตีนกหวีดยังไม่เห็นเนาะ ยังมองไม่เห็น target เดี๋ยวให้กีก้าโจมตีเจ้าทีเล็กเลย เห็นแล้วไป เอายังไม่โดนอีก โอเคไปโจมตี กาดซา กาดซา กาดซายังไม่นอนอีกอึดจังเลยทีเล็กตัวนี้ กาดซาเรียบร้อยครับโอเคนอนไป เรียบร้อย จอดไป เป่านกหวีดให้หยุดโอเค ดำเนินการชุบกีก้าอีก2ตัว อีก3ตัวนะ มา ตัวที่2โผล่มาแล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวที่3ที่พี่จับมาเนาะ ใส่อานไป เรียบร้อย แล้วก็ขยับหลบหน่อยเดี๋ยวเพื่อนอีกตัวจะโผล่มา แล้วก็เป่าหยุด ไปลงไปชุบเขาต่อนะครับเหลืออีก2ตัวโอ้โหยังเจ็บอยู่อีก มา โอเค ในการชุบนะครับก็จะต้องใช้อัมพันธ์ในการชุบเขาด้วยเนาะ โอเคครับมาแล้วตัวที่3ใส่อาน ใส่เรียบร้อยแล้วก็กระเถิบหลบมา โอเค เป่า หยุด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ไปลุยกับเจ้ากีก้าแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วตัวที่4ตัวนี้จะเลเวลน้อยหน่อยนะ ชุบมา มาแล้วตัวสุดท้าย แล้วก็ใส่อาน อยู่นี่โอเค ใส่ เรียบร้อยครับโผล่มาแล้วนะครับ4ตัวเดี๋ยววันนี้จะไปลุยกับเจ้ากีก้าที่พี่เจอตอนแรกเลยนะอันนี้ทิ้งเลย มาเราก็จะขี่เจ้ากิฟฟินนี่แหละแล้วก็คอยสั่งการอยู่บนฟ้าเนาะ มาเลย นี่4ตัวอย่างสวยงามนะครับเป่านกหวีดตามมา อ้าวไม่ขยับกันนะ โอเคขยับแล้วนะ มาเลยมาเลย มาเลย มามันจะก็ ลักษณะการเดินมันเหมือนสไลด์สเก็ตเนาะ เนี่ยมันไม่ได้ก้าวขาอะไรเลยมันสไลด์มา เจ้ากีก้าอยู่ไหน พร้อมโจมตีแล้วนะ อยู่ข้างหน้า นี่ไง กำลังไขว้กับตัวอื่นอยู่ โอ้ยสามเขาอยู่ใกล้น่าจะโดนแล้วแหละนะ ระหว่างจากนี้เราก็ สั่งโจมตี เลยไป ไปแล้วนะครับนี่ โอ้โหไปลุม4ตัว ดูซิว่าจะสู้ได้ไหมจอดดูตรงนี้ดิ จอดดูแบบสบายๆ ลิงไซส์ชิดขอบจอเลย เรา ยิงช่วยไปหน่อย1ที2ที โอเคกระสุนหมด มาที่เหลือ จัดการไป น่าจะไหวนะไหวเปล่าไม่รู้ อึ๊บ กัดไป กัดไป อึ๊บเรามาลุมเขา4ตัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเราตาแดงอ่ะเราโกรธนะเนี่ย แก๊งกีก้าของเราโกรธอยู่ ตัวตาแดงกันทุกตัวเลย ฮึบมา ลิงไซส์ ถ้ามีปืนกระสุนปืนลูกซองเตรียมมานี่จะช่วยเลยเนี่ย เฮ้ยเหมือนตัวเราลดแล้วป่ะ เฮ้ยเหลือ2ตัว ใช่โอ้โห โอ้โหเหลือตัวเดียวเฮ้ย สู้ไม่ได้เหรอ โอ้โหแล้วเลือดมันยังเยอะ ยังเหลือยังเยอะ โอ้ยเรานอนแล้วนั่นน่ะ มันกินเนื้อไปแล้วโอ้โห กีก้า4ตัวสู้ไม่ได้เฮ้ย โอ้โห ผมมันเห็นแล้วแล้วมันเห็นแล้วแล้วบินขึ้นก่อน เฮ้ย กีก้าหายวับไปกับตา4ตัว มันสู้ไม่ได้อ่ะ โอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่าเลือดกีก้าป่ามันเยอะนะแต่พอเราจับมาเลือดมันจะลดลงมาเหลือประมาณ 17,000 กว่าๆเองอ่ะ สู้ไม่ได้นะครับกีก้า ต้องใช้ตัวเยอะกว่านี้เนาะ อ่ะไม่เป็นไร ปืนเราก็ไม่ได้เอามาด้วยเนาะแค่แค้นแทนลูกน้องไม่ได้ด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ